รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่มีเหตุการณ์สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับจะมีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปเลยโดยดาวพระเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นประธานแห่งความทุกข์เป็นประธานแห่งความเหนื่อยยากเป็นประธานของดาวบาปเคราะห์ต่างๆนะครับจะเริ่มเดินหน้าเต็มกำลังเนี่ยหลังจากที่เดินถอยหลังมาอ่อนกำลังไปประมาณสักสี่เดือนทำให้ทุกลัคนาคลี่คลายหลังจากวันที่สี่เป็นต้นไปนะครับคราวนี้จะเริ่มหนักหน่วงกันขึ้นอีกแล้วนะหลายๆลัคนาจะต้องแบบโอ้โหดิ้นรนต้องสู้ต้องลงมือทำต้องเริ่มต้นอะไรอย่างนี้หลากหลายรูปแบบทีเดียวนะครับแต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับให้ชื่นใจก็คือดาวศุกร์นะครับเป็นตัวแทนของความสุขเป็นตัวแทนของการเงินก็จะมีการย้ายราศีออกจากตำแหน่งที่เป็นประประแปลว่าปูปูปะดีมั่งไม่ดีมั่งแต่พอย้ายแล้วเป็นตำแหน่งมหาจักรคราวนี้ก็จะดีขึ้นนะครับฉะนั้นหลังวันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับก็ถือว่าจะมีข่าวดีขึ้นเรื่อยๆนะใครที่อยากจะเสริมบุญเสริมบารมีของตัวเองนะอาจารย์ก็ขอแนะนำนะครับให้สวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่ทุกวันและอธิษฐานจิตขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะครับโดยอาจารย์เนี่ยจะมานำสวดทุกวันเลยตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับใครที่สนใจอยากจะปรับฐานดวงชะตาก็มาติดตามในไลฟ์สดกันได้นะครับอาจารย์จะแจกหนังสือสวดมนต์ด้วยเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือสวดมนต์สืบชะตาใหญ่เลยใครที่มีความทุกข์ใจใครติดขัดอึดอัดปัญหาสุขภาพการเงินสวดเล่มนี้เป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนนะเทวดากำลังจะหมดอายุไขสามารถต่ออายุได้ถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรเลยทีเดียวเล่มนี้อาจารย์แจกฟรีนะครับใครที่สนใจอยากจะได้รับหนังสือสวดมนต์ก็ติดต่อขอรับกันได้นะครับและมาสวดมนต์ด้วยกันทุกวันเลยขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรด้วยในหนังสือสวดมนต์เล่มนี้นะครับมีภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้วยซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ของพวกเรานะครับซึ่งเป็นครูของอาจารย์ด้วยตรงนี้ก็ให้ทุกคนได้บูชากันด้วยนะครับมีมนต์คาถามีบทสวดบูชาหลวงปู่ด้วยใครสนใจก็ติดต่อขอรับกันได้นะครับ
ลัคนาพฤษภพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะครับดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์ในเดือนนี้เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยมีการโคจรเสิร์ชเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วพอเดินหน้าไปแล้วเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาจักรเลยทีเดียวโดยคำว่ามหาจักรเนี่ยหมายถึงจะมีความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ หลังจากที่เราได้ผ่านอุปสรรคปัญหามาแล้วนะ ฉะนั้นใครที่ได้ผ่านปัญหาอุปสรรคมาแล้วเตรียมตัวสำเร็จยิ่งใหญ่ให้สบายใจกันได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในตำแหน่งประประหมายถึงดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ข่าวดีก็คือตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์จะย้ายออกจากตำแหน่งประนะได้เป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับ จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาพฤษภอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ สี่พฤศจิกายน ดาวเสาร์เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง หลังจากที่เดินถอยหลังอ่อนกำลังมาประมาณสี่เดือน ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยใครได้ยินชื่อก็บอกโอ้โหน่ากลัวที่สุดแล้วนะดาวเสาร์เพราะว่าเป็นประธานแห่งความเหนื่อยยากความทุกข์ละทมต่างๆนะจะส่งผลในลักษณะเหนื่อยยากหนักแน่น แต่เวลาส่งผลดีก็จะส่งผลดีมากแบบหนักแน่นเลยนะครับ ฉะนั้นของชาวลัคนาพฤษภเนี่ยโดดเด่นมากเลยส่งผลดีเมื่อดาวเสาร์เดินหน้าเต็มกำลังเนี่ยนะครับ ส่งผลในเรื่องของการงาน ส่งผลในเรื่องของการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนเกื้อกูลตบหลังตบไหล่หรือมีผู้ใหญ่มอบความรับผิดชอบอะไรให้เรามากขึ้นนะทำให้มีโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน เกิดความสำเร็จในดวงชะตาอย่างดีในเรื่องการงานนะครับ วันที่เก้าพฤศจิกายน ดาวศุกร์เนี่ย เป็นดาวประจำตัวนะครับ ก็จะโคจรเสิร์ชเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยเข้าสู่เรือนมรณะนะฟังคำว่ามรณะก็ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องตกใจ เพราะการแปลความในโหราศาสตร์เนี่ยมันสามารถแปลได้หลากหลายนะครับ บางคนเนี่ยจะมีโอกาสได้เดินทางไกล บางคนเดินทางต่างถิ่นต่างที่ บางคนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศด้วยซ้ำอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นโดดเด่นทีเดียว แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ ในการเดินทางหรือในการเปลี่ยนที่เปลี่ยนถิ่นอย่างนี้นะเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังปัญหาสุขภาพเอาไว้ด้วยเล็กน้อยนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down
สิบห้า พฤศจิกายน ดาวพุธเดินถอยหลัง ดาวพุธก็เป็นตัวแทนของการสื่อสาร การเจรจาการค้าพวกนี้นะครับ พอเริ่มเดินถอยหลังเนี่ย แต่ครั้งนี้จะเดินถอยหลังเพียงสั้นๆนะ จะถอยหลังไปแล้วก็เดินหน้าอีกครั้งหนึ่งวันที่ห้าธันวา ฉะนั้นจะถอยหลังเพียงประมาณสามสัปดาห์ ในช่วงเวลาที่เดินถอยหลังตรงนี้นะครับ ชาวลัคนาพฤษภจะต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะ ในช่วงสามสัปดาห์นี้อาจจะมีรายจ่ายมากขึ้น มีการใช้จ่าย มีเหตุแห่งรายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนอะไรพวกนี้นะ เราก็บริหารจัดการเอาไว้ดีตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ย้ายราศี ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตนะ พอย้ายราศีไปเนี่ยแล้วได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นด้วย เพราะเดิมเนี่ยนะครับ ดาวอาทิตย์อ่อนกำลัง พอวันที่สิบหกเป็นต้นไปดาวอาทิตย์เนี่ยมีกำลังเต็มที่เลย แล้วก็จะไปชาร์จพลังนะครับให้กับดาวดวงอื่นๆ ไปชาร์จพลังให้ดาวพุธ ไปชาร์จพลังให้ดาวเกตตรงนี้นะ จะส่งผลดีนะ ให้ชาวลัคนาพฤษภเนี่ยได้ออกจากปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องราวอะไรต่างๆ ปัญหาการเงินปัญหาการงานจะมีตัวช่วยนะ การเงินที่จะมีรายจ่ายมากก็สามารถหมุนเงินมาได้ หาแหล่งเงินมาได้ หมุนไปบางคนอาจจะเอาทรัพย์สินไปรีไฟแนนซ์ เอาบ้านเอารถรีไฟแนนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นำทรัพย์สินไปหมุนเวียนก็มาช่วยได้ เกิดสภาพคล่องได้ดีขึ้นทีเดียวนะครับ เลขมงคลประจำเดือนนะครับ เจ็ด แปด ห้า หก สี่
ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับ อาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะ ฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถ ฤกษ์สู่ขอ ฤกษ์ยกเสาเอกเสาโท ฤกษ์สมัครงานต่างๆ เตรียมไว้ให้หมดแล้ว อยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับ ติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันที ใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับ ทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ เข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ ธรรมะปฏิบัติต่างๆ สอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆ แล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับ เจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลย เป็นพุทธมนต์ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน แล้วก็นำขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร นำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วย ใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ